พิลึกคนพิลึกคนเขาพากันมาหยัง เขานี่มาหยัง
จังไดก็หาแนวกินก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> อิ่มท้องก่อนจะค่อยว่ากัน ที่รู้จักก็คือนิวโรเมียนตอนนั้นไหม นิวโรเมียน
ก๋วยเตี๋ยววะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนี่เนี่ย จังไรรสชาติ
สม
สมสมมาจากสถานี รถไฟขบวนนี้ครับเลทไป สามสิบ นาทีนะครับทำให้ผู้คนนี่ แออัดยัดเยียดแบบนี้แหละครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วคนไต้หวันนี่จะใช้รถไฟรถเมล์สาธารณะนี่กันเยอะมากนะครับ ดูครับนี่คือรถไฟขบวนเดียวนะครับนี่ครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่สุดสายด้วยนะ วิ่งมาจากไทเปนู่นนะครับ มาสุดสายที่จีหลงซึ่งเป็นท่าเรือฮะ
พิลึกคนพิลึกคนเขาพากันมาหยัง เขานี่มาหยัง
เออถามถามตัวเองว่า
เขา
ไอ้ภูเขากับเขามาเนาะมึงเอิ้นประตูเขาไม่ทางเดียวเนาะ ทางคุณเขา ทางคุณเขาปิดปรับปรุงเขาปิดซ่อมอยู่เนาะ เอาไปนั่งวางแผนกันดูแล้วกันนะ
ไปไป
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีรถคันไหน มีรถคันไหนว่าจะไปฮอดฮอดนะครับ เฮาสิไปตึกหลากสี คันเลยเฮาเบิ่งว่ามีรถไปไหน
สิไปไสล่ะ
ไปตึกหลากสี ไปตึกหลากสีก่อนเนาะ ใช้ Google Map ถ้าไม่มี Google Map นี่เรียบร้อย
<laughs>
เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ออกเวลา สิบเอ็ดสามสิบ สิบเอ็ดสามสิบเขายางไปนี่ก็เกือบสิบนาทีเลยนะ มีทัน ไป เอาไปต่อ จังไดก็หาแนวกินก่อนเนาะ
แม่น
<laughs> อิ่มท้องก่อนจะค่อยว่ากัน
หิวแล้ว
เออหิวแล้วกันหิวเรากินก่อนเนี่ย
อ่า
เพราะว่ารถมันมีอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง เบิ่งก่อนปะ เออไปจะกินปะล่ะ
คือหยัง เม่นเที่ยวเหรอ
เมนูเมนูอหย่างวะ ที่ที่รู้จักก็คือนิวโรเมียนตอนนั้นไหมนิวโรเมียน ก๋วยเตี๋ยวอ่ะนะก๋วยเตี๋ยวนิวโรเขาอ่ะ มันมีรูปภาพให้เบิ่งเนาะ มันมีรูปภาพให้เบิ่งว่าเฮาสิกินอันใดเออ ไปไป
ส่งเขากินดิเรามีลูกไหนเบิ่ง
เออมันจะเป็นถ้วยน้อยๆแม่ร้อยกว่าบาทมาล่ะ เออ
ย่างหรอกก็มันพวกกันไม่
เอา
เครื่องเล่น
<laughs> ยังมักเลยน้อยตู่ตุ๊กตาเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วนะ เออ
ใส่
ถนนเส้นนี้ก็จะอยู่หน้าสถานีรถไฟจีหลงเลยนะฮะเนี่ย ถนนตรงนี้นะฮะ ข้างหลังคือ สถานีรถไฟจีหลงฮะ หน้าสถานีรถไฟจีหลงก็เป็นประมาณนี้นะฮะ อันนั้นเป็นตัว หลักๆของสถานีนะพอมาทางด้านขวาก็จะเป็นสถานีป้ายจอดรถเมล์นะ แต่ว่า ตรงนี้ป้ายรถเมล์เหมือนจะไม่มีแล้วนะครับเมื่อครั้งก่อนที่มาเนี่ยข้างหน้านี้จะเป็นป้ายรถเมล์นะฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะย้ายไปอยู่ทางด้านหลังของตัวสถานีรถไฟจีหลงนะ ทางนู้นก็เป็นท่าเรือย่อมๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินเช็คหนึ่งที่จุดหนึ่ง ที่เป็นไฮไลท์ของเมืองจีหลงฮะ อ่า เดี๋ยวถ้าจะออกไปดูไกลๆนะครับ บนภูเขาหลังสถานีรถไฟจีหลงนี่จะมี ป้ายคำว่าคีหลงใหญ่ๆนะครับ ประมาณว่าเหมือนป้ายฮอลลีวูดนะฮะ คือตอนแรกพวกเราว่าจะไปกันเลยนะฮะดู ตารางเวลารถเมล์แล้วก็ หลังจากนี้ประมาณสิบนาทีก็มีอยู่คันนึงแต่พอดีถามน้องๆว่าหิวยังน้องก็บอกว่าหิวแล้วอ่ะอ๋อ งั้นถ้าหิวยังไงก็กินกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ขณะนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนะยังไม่ถึงเที่ยง แต่ แต่ว่าเรามากันแต่เช้ายังไม่ได้กินอาหารเช้ากันก็เลย มีความรู้สึกหิว มาเร็วกว่าปกตินะฮะ มาแล้วบ่ ได้มีแนวไหนบ่ <laughs> กลับมาล้างแค้นใหม่ <laughs> ตรงกันข้ามกับจุดเช็คอินถ่ายรูปท่าเรือหน้าสถานีรถไฟจีหลงฮะ เลี้ยวไปทางขวามือครับจะเป็นถนนโบราณถนนเก่าแก่ที่อุ้ยนั่นไงมองที่เขามา มักถ่ายรูปเช็คอินกัน ใช่ ตรงท่าเรือตรงนั้นมาลูดตอนกลางคืนที่สวยเด้เพิ่นเอาไฟเอาหยังมาประดับเต็มเลยว่าแล้วย่างออกมาซะ <laughs> มีการขายของอยู่ของกินนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกว่าจะเป็นตลาดนะครับ มีของอยู่ของกินของใช้ของสอย มันเหมือนกับตลาดโบราณสมัยแต่ก่อนนะฮะ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้นะฮะ เดินเข้าไปเลยฮะ ใช่หมดเลยนะฮะ ข้างหลังเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ เด้ก๋วยเตี๋ยว
เออ ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวอหย่างบ่ลองเข้าไปเบิ่งไงแข่งกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
ไป
<laughs> ลอง
ไอ้ไอ้นั่นอะไร
ฮะ
อย่างว่าเส้นเมียนอ่ะ
ไอ้อหย่างก็
เส้นเมียน
นิวโรเมียนปะ
เออ หรือว่าจะไปกินร้านที่เราเห็นทีแรกเลย
มันมี ที่แรกบ่เออ
มันแซ่บอยู่หรอ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนก็ได้มั้ง
ใช่
อหย่างเหรอ
บ่คือวะ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
ร้านก๋วยเตี๋ยววะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนี่ กินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามบ่
ลองมึงวะ
บ่เคยกินอีกเดือเอาวะ
ฮะ
เอาลองวะ เอาไหม ลองลองก๋วยเตี๋ยวเวียดนามบ้างไหมกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอยู่ไต้หวันไหม <laughs> เออเออลองเบิ่งลองเบิ่ง เอาลองคุยกันเบิ่ง ฮะ
เขามีอันนี้ขายนำ
ขนมบ่แต่ว่าขนมของเขาเคยซื้อกินอยู่แบบคล้ายๆของไทย
ไอ อันนี้นะที่บอกจอยมักซื้อให้กินนะไม่ยังวะ
ว่า
เมี่ยนอ่ะเมี่ยน
ฮะ
เมี่ยนไอ้บ้านเฮาฮ้องไอ้สลัดโล
อ๋อ
เอออันนี้อร่อยนะอร่อยไปกินร้านนี้ลองดู
เออ
เอาเจ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวไปเด้อ
สั่งปะ เขาเขียนเอาปะแต่ลองมา เข้าไปตอนแรกนี่เขาจะถามก่อนครับว่าจะเน่ยงหาซื้อไหว้ไต้ฮะ คือความหมายก็คือว่าจะกินที่นี่หรือว่าจะ ห่อไปข้างนอกนะฮะเขาจะถามประมาณนี้ครับ ที่ไต้หวันเนี่ยที่ผมชอบมากๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปซื้อของนะครับ บางทีเราไม่รู้เรื่องรู้ราวเราไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ย เอ่อคนขายเขาน่ะเกือบทุกร้านนะครับเขาจะกระตือรือร้นในการแนะนำสินค้าของเขา ของของเขาอย่างนั้นอย่างนี้ให้ตรงกับที่เราต้องการจะซื้อมากนะครับ คือเขาจะเอาใจลูกค้า ไม่ถึงกับเอาใจคือเขาจะบริการลูกค้าคล้ายๆว่าทำยังไงก็ได้นะครับที่ จะ ให้เขาน่ะได้ขายของให้เราให้ได้แล้วเราก็จะได้สินค้าหรือได้ของตามที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้คือเป็นที่ที่ผมประทับใจที่สุดๆนะครับ <laughs> แล้วก็ มารยาทก็เป็นกันเองครับ เป็นกันเองแบบเรื่อยๆครับ
ชิ้น
呃，
还是猪肉？鸡丝，
猪肉啊，
猪肉
猪肉可以吗？
可以啊，
但四碗的猪肉
四碗的猪肉，OK，没问题。
都一样哈。อ๋อ 啊，这个这个一一包多少？一盒多少？一条二十五块。嗯，
เอาเอาแค่
不不是不是不是，这个这一包的。哦对，那这这样这样两条是五十的吗？อ๋อเอาเอาจากอันอันอันละยี่สิบห้า
เอานี่ เอาเอาแค่สองอันมาลองชิมมันก่อน
เอ้ ยเส้นเส้นซื้อ两条哎อ่า
แท็กซี่ล่ะ
แบบนี้บ่เขากินยังไง
นี่เขาก็กินกับน้ำไอ้นี่เขาอะ
อ๋อไอ้นั่นเนื้อขาวๆนั่นคือคือเนื้อปลาหรือหรือหรือ
ไม่อันนี้นะเนื้ออันนี้นะกุ้งแล้วก็อันนี้ขนมจีน
อ๋อ อ๋อน่า
แต่ว่าน้ำจิ้ม
น่าทดลองน่าสัมผัส
เอาคนละอันปะ
มา
เอาปะ
เขาอยากเขาอยากกินเขามาอยากกินเขาไม่ได้เออแต่เขาเอาไปหายางข้างนอกแป๊บนึงเขากินยังไงมีมีมีเครื่องปรุงนำบ่
มีอันนี้นะค่ะอันนี้เค็มปะเค็มเค็มเออซิมมือก่อนบัวเดี๋ยวก็ซิมมือก่อนอันนี้เนี่ย
ชิม
อันนี้น้ำส้มน่าจะน้ำส้ม
เออจังไดรสชาติ ส้ม ส้มส้มบ่
ส้ม แมนจักเจ้าก็ซิมมือก่อนไงต้องได้เราต้องใส่พริกอ่ะคิดว่าแต่นี่น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูนะน่าจะเป็นน้ำส้ม
อุ้ยส้มๆหวานๆส้มๆหวานๆ
แม่น อันนี้เด้ซอสพริกเหรอเออโอเคซอสพริกยังดีมีซอสพริกยังดี
ใส่โหระพาเนาะโหระพาอืมใส่โหระพาอีเลิศถ้าว่ามันจืดอะจืดน่าจะเติม
จืดจืดนี่น้ำปลานี่มันออกคล้ายๆน้ำปลา
อ๋อ อ๋อเหรอหรืออาจจะเป็นว่าเพราะว่าพวกเราเอ่อใช้เครื่องปรุงไม่เป็นก็ได้นะ <laughs> ก็ก็พอกินได้นะครับก็เหมือนคิดซะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะฮะก็ก็โอเคนะครับสำหรับอากาศเย็นๆแบบนี้แล้วก็ได้กินน้ำอุ่นๆแบบนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะฮะ <laughs> นี่อยากกินขนมครกได้ไหม
ใช่ไหมอันละยี่สิบเหรอ
เออเอาอะไรกินแบบครกอันหน่อยอ๋อทำไม一百块一百块红红豆嘛红豆一百块吗
เอาอันนึงเนาะ
啊
มาที่ไทยให้
呃混在一起好了跟一头
แล้วถ่ายแนวนอนบอ
红豆一头分在โอ้ยโอ้ยเรียงจบจะหาละ
เอาให้เอาอันหนึ่งนำแน่ใส่เปลือก
ไปเพิ่มกินน้ำกันก็ได้ซื้อมาลอย
อ๋อ
ซื้อซื้อเอาแต่ใส่ ใส่เผือกไก่
บ่มันมีใส่อย่างแน่แซ่บมันบ่
เออใส่เผือกใส่มันแล้วก็ใส่ถั่วดำ
อ๋ออ๋อ
อันนี้ถ้าเอาใส่เผือกกับถั่วดำ
ขอขอใส่
เออ เผือก ใส่เผือกใส่เผือกสามอัน
ไป
ร้อยแล้วก็ถั่วดำ
เออ
เออ อย่างอย่างละสามหน้าหกอันร้อยพอดี
อ๋อ
เออ
ไป มาละ
ป้า
เขาเอิ้นนมโคกติ
ขนมไม่รู้เขาตั้งชื่อเอาเองแม่
<laughs>
แต่แต่ภาษาบ้านเขาเอิ้นขนมยังโมโหเลย
แซ่บ
เออ อืม
ใส่ไฮไลท์เนาะ
ใส่ให้หลายอย่างเงี้ยอืม เคยซื้อเคยซื้อยูจูเปสามอันห้าสิบก็ใส่มาแล้วไปนี่
อืม
อันนี้ ใส่บักหลายเลยนะ
คักอยู่
อยู่จงลี่อันละยี่สิบห้าบาทนะ อยู่นี่ได้สิบเจ็ดบาทก็ถือว่าโอเค สุดยอด เดี๋ยวมีใส่เผือกอยู่ทางนี้ เดี๋ยว ป่าจะกินอยู่ <laughs> โอ้ห้องน้ำไหมอยู่ อยู่ลึกๆคน อ่า ห้องน้ำของสถานีรถไฟจีหลงนี่จะอยู่ชั้นด้านล่างนะครับ เจ้าจะเขายวะ บอกมานั่งอยู่นี่ขนาดมาถ่ายคลิปต่อครับ โอ้ย
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง คันบ่เจ็ดเก้าหนึ่งกับหนึ่งศูนย์สองวะหนึ่งศูนย์สองสิอยู่ไปพุ่น 嗯，呃，吃饭，我我
吃饭怎么讲？
吃吃饭泰国怎么讲？
你你自己不会。
哎哎，给这就给你录啊。
阿给的。สวัสดีครับ
สวัสดีครับ还还有什么会表？呃，
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับฟังอ่ะ
อาเกตอ่ะ还有。
ได้แล้วครับ ราคาไม้ละสามสิบห้าฮะ เป็นตูดไก่ <laughs> อืม อืมอร่อยครับ อืม เครื่องปรุงเครื่องปรุงไม่มากฮะเป็น เป็นเนื้อไก่ สดๆครับมันมันก็ไม่มากพอกินได้ฮะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือไม่ค่อยมีเครื่องปรุงมากนะ หมักแค่หมักซอสธรรมดา ผมว่ารสชาติก็ <laughs> โอเคอยู่นะ อืม อืม ครับมาถึงก็ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ลงมาเดินไป เดินตรงข้ามมาฝั่งตรงข้ามมานี่ก็เป็นป้ายรถเมล์ขากลับนะครับ ว่าเดินทางสะดวกดีนะ มาจากสถานีจีหลงก็มา ลงรถเมล์สายเดียวนะมาเนี่ย พอมองไปทางขวาก็จะเป็นตึกหลากสี จุดเช็คอินสวยๆครับที่มีผู้คนมา ถ่ายรูปกันเยอะแยะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็น เอ่อ อะไรล่ะ เป็นนั่งร้านนะให้คนถ่ายรูปโดยเฉพาะนะจุดนี้ จะมีอยู่สองจุดครับ ส่วนที่ว่าใครจะอยากลงไปถ่ายข้างล่างก็ลงไปได้ง่ายๆครับ เป็นพื้นที่ชั้นล่างอีกชั้นหนึ่ง ก็แล้วแต่ใครจะ <laughs> ชอบยังไงฮะ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศสวยอากาศสดชื่นนะฮะ อืม ส่วนใครที่อยากจะไปฝั่งนู้นก็ได้นะครับเดิน ข้ามฝั่งไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงตึกสีเขียวอ่อนตรงนั้นน่าจะเป็นขายไอศครีมนะฮะตึกนี้นะ ขายไอศครีมครับตัวเนี้ย พอ พอผ่านไปนิดจะเห็นเป็นปลาสีส้มกับสีขาวนะฮะตรงนั้นจะเป็น ร้านขายกาแฟนะฮะ เนี่ยฮะ แล้วคนส่วนมากแล้ว ก็มักจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับ ก่อนก็เป็นท่าเรือเก่าดีๆเนี่ยนะฮะ ส่วนทางเส้นนี้ที่มีถนนไปต่อก็เป็นเกาะเหอผิงนะฮะ คนไต้หวันที่นี่เรียกจะเรียกว่าเหอผิงเต่า ซึ่งจะ ข้ามสะพานไฟแดงตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นเกาะนะฮะเป็นเกาะเหอผิงฮะ ซึ่ง ปากแม่น้ำทางนี้กับปากแม่น้ำทางโน้นก็มาก็จะตัดขาดจาก พื้นที่เกาะนะฮะก็เลยเรียกเป็นเกาะเหอผิง ตอนนี้ผมอยากแวะไปหาร้านกาแฟนะฮะ เดี๋ยวลองเดินไปดูข้างล่างฮะว่ามีร้านกาแฟหรือเปล่าฮะ นี่ครับภาพตึกหลากสีตึกแรกฮะ จะเป็น สีออก ฟ้าฟ้าเขียวๆ
那左右邻居的那个房子里面都有。
แบบใกล้ๆเลยนะฮะ
要不然就是有没有？
น้ำทะเลนี่ <coughs> น้ำทะเลนี่เป็นสีครามสวยงามฮะ ใสปิ้งนะฮะ โอ้โหน่าจะเป็นร้านไอศครีมนะฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในอีกหน่อยฮะ นี่ครับ ร้าน ร้านกาแฟที่มีตุ๊กตารูปปลาสีส้ม ที่ ฮัลโหล 买一杯美式。
一杯美式吗？
嘿，
要稍等一下哦，不好意思。
好，可以。
我们现在厨房比较忙。
好好。
可以可以等吗？大概可能要十分钟以上。
可以可以，好，好好好好，可以。先付钱吗？
可以吗？啊？
要先付钱吗？
要，我帮你跟上面讲。
啊，好好。คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าต้องรอสิบนาทีนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเขากำลังทำธุระอยู่ยังไม่เสร็จฮะ พอรอได้ไหม <laughs> ผมว่ารอได้ <laughs> เดี๋ยวนั่งรอชมวิวไปเรื่อยๆก่อนฮะ
วันนี้ว่าซัน
สะพาน
เดินไหวเท่ก็ยังไม่คน
มาแต่วันเที่ยวง่ายเนาะไปมาก็มาง่ายแต่ว่าก็มีแนวยากอยู่ห่าเนาะ
เออสะดวกรถรถ การเดินทางนี่สะดวก
เอ
ยากอยู่อย่างหนึ่งก็คือห้องน้ำหายากยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขยะ
เออ
ที่หาบองทิมยากอีก เออ
แม่
เวลาซื้ออย่างกินน่ะ ต้อง ต้องหาขยะอีก
เก็บไปที่ห้อง
ต้องเก็บกลับบ้าน
คันบ่จังสั่งก็ต้องนั่งกินในร้านเขาเลยเนาะ
แม่ต้องนั่งกินในร้าน
เออ
มันมันยากอีกอย่างหนึ่งแหละก็คือ ถ้าซื้อแล้ว ปัญหาคือแก้วขยะ
ที่ใส่กระเป๋าเด้อ
ใส่กระเป๋า
ใส่กระเป๋า
ปวดเยี่ยว
เออ
หาห้องน้ำบ่มี
จนกว่าจะเข้าไป ในสวนสาธารณะหรือเจอร้านอาหารอย่างถึงจะได้
อ่า แมน แต่ถ้า ถ้าเข้ากินในถ้าอยากเข้าห้องน้ำต้องเข้าแบบคาเฟ่แต่ต้องซื้อมาสี่คนต้องซื้อสี่คน
เออ เออ ต้องซื้อสี่แก้ว
ต้องซื้อสี่แก้วถึงจะเข้าห้องน้ำเขาได้
เออแต่ละแก้วจักบาทเหรอฮะ
หกสิบขึ้นไหมไม่ใช่ไหม ร้อยก็มีร้อยขึ้น
ร้อยก็มีร้อยสิบร้อยสาม
ร้อยขึ้นอ่ะ
โอ้สุดยอด
มาต้องต้องแบบเตรียมงบมาหลายๆถ้างบประหยัดแบบนี้นะเข้าห้องน้ำเขาบ่ได้
<laughs>
ครับและนี่ก็คือปัญหาของพวกเราในวันนี้นะครับ ที่ว่ามาเที่ยวตึกหลากสีคือหาห้องน้ำไม่เจอครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าพวกเราหาไม่เจอจริงๆครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่เกาะเหอผิงกันครับ